จากใจนักลงทุนพันล้านครับหุ้น PE ต่ำก็ทำให้มั่งคั่งได้นักลงทุนท่านหนึ่งเนาะที่ต่อสู้จนมีพอร์ตจาก 20 ล้านนะครับจนมาถึงหลักพันล้านในปัจจุบันนะครับเขาไม่ได้ออกสื่อนะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อนามสกุลเขาไว้ตัวแรกเนี่ยปรากฏชื่ออยู่ในอันดับที่ 7 บริษัทต่อมาครับในอันดับที่ 10 แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งครับเป็นบริษัทที่เขาถือเยอะที่สุดในพอร์ตของเขาเนาะหลายร้อยล้านเลยตัวเดียวนะครับหลายร้อยล้านเลย เราจะมาสรุปบทสัมภาษณ์เนาะสิ่งที่ Guest บอกเล่าให้ฟังเนื้อหาเนี่ยนะครับจะมีคอมเมนต์จากทางผมด้วยว่าผมคิดยังไงแล้วก็ตีความขยายความเพิ่มเนี่ยทุกท่านเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับภูมิหลังของ Guest เนี่ยนะครับ Guest ก็ลงทุนมานานละต้องบอกว่าอยู่ในตลาดมา 20 ปีละเข้าตลาดมานะครับในช่วงหลังต้มยำกุ้งสื่อเนี่ยไม่แพร่หลายเนาะอินเทอร์เน็ตเริ่มมีแล้ว แต่ว่าข้อมูลต่างๆในการเข้าถึงเนี่ยเว็บไซต์การลงทุนการอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไม่เปิดกว้าง การที่ Guest จะหาข้อมูลตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการเปิดหนังสือพิมพ์เนาะเรามาถึงเรื่องแรกเนาะคือ Guest เนี่ยนะครับเป็นคนชอบลงทุนหุ้น low PE ก็คือหุ้น PE ต่ำจะอยู่ที่ไม่เกิน 15 แต่มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมครับจะต้องมีปันผลที่สูงและมี growth เพราะว่า Guest เนี่ยนะครับคิดตามหลักสามัญสำนึกเนี่ยมัน make sense เกตยกตัวอย่างว่าหาก PE 40 เท่า นั่นหมายความว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะต้อง growth 1 เท่าตัวหรือ 100%เนี่ย2ครั้ง PE ของหุ้นตัวนั้นเนี่ยจึงจะเหลือ 10 เท่า ก่อนหน้านี้มีร้านอาหารร้านหนึ่งเทรดกันที่ PE 50 เท่า ก่อนงบออกนะ มีคนมาบอก Guest ว่าเนี่ยจะขยายสาขาได้เยอะจะโตนะครับรวมถึงแบบมีแบรนด์น้ำผลไม้ที่เติบโตสูงอย่างเงี้ยแต่ Guest ไม่เห็นด้วย เขาอาจจะทำไม่ได้อย่างนี้จริง ๆ แล้วก็มองว่า PE ที่ระดับ 50 เท่าเนี่ยเสี่ยงมากๆ สิ่งที่เราได้จากหุ้นเนี่ยมันมีอยู่แค่ 3 อย่าง 1 ก็คือ capital gain หรือส่วนต่างราคา 2 ก็คือเงินปันผล และ 3 ก็คือเครดิตภาษี การที่หุ้น PE สูงๆเนี่ยมักจะปันผลที่น้อยหรือน้อยมาก บางบริษัทแทบไม่จ่ายเลย ประกาศงดจ่ายปันผลก็มี เราเนี่ยจะเหลือทางเลือกเดียว คือจะต้องลุ้นจาก capital gain หมายความว่าหุ้นที่คุณเลือกเนี่ยมันจะผิดพลาดไม่ได้ อย่างกรณีของร้านอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับงบเนี่ยไม่ได้ออกมาขาดทุนนะ โตนะ โตอ่อนๆ แต่ราคาลงอ่ะมาครึ่งหนึ่งเลยจากตอนเนี้ยพูดง่ายๆคือติดหุ้นฟรีอ่ะไม่มีตังค์ใช้ด้วยดีเวเดนยิวเนี่ยอาจจะมีแต่น้อยมาก ประเด็นที่2ครับ Guest เล่าให้ฟังต่อ Guest บอกว่าคุณภาพบริษัทบ้านเราเนี่ยหายากมากที่จะโตไว โตแรงแซง PE สูงๆได้ คือรักษาระดับ PE สูงๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คือโตอย่างยั่งยืนเนี่ยหาได้ยากมากแล้วในยุคนี้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยวงจรธุรกิจเนี่ยสั้นมาก Guest ก็เป็นคนทำธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทยังทำธุรกิจของตัวเองอยู่ คือพอคุณดีไม่นานก็จะมีคนเข้ามาแข่ง ก็เคยมีคนบอก Guest ว่าหุ้น PE ต่ำเป็นหุ้นที่ถูกจำเจ ซื้อไปทำไม ซื้อไปแล้วก็ไม่ขึ้นความเห็นของ Guest เนี่ยหุ้นที่ซื้อไปแล้วไม่ขึ้น คือหุ้นที่ไม่มี growth ไม่ใช่หุ้น low PE พวกเขาเข้าใจเรื่องพวกนี้ผิด หุ้นที่ไม่ขึ้นคือหุ้นที่ไม่มี growth ไม่ใช่หุ้น low PE ธุรกิจที่เติบโตอ่อนๆ 5% 10% โตไปได้เรื่อยๆ เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับตลาดจะปรับ valuation ขึ้น ราคาก็จะขึ้น แล้วธุรกิจที่ดีเนี่ยสามารถที่จะมี low PE ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นได้ ณ วันนี้ถ้าเกิดคุณดูไปที่ราคาหุ้น โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่ม Set 50 Low PE เนี่ยมีดาดดื่นเลยคำกล่าวที่เกตพูดเนี่ยกำลังเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่ 3 เกตแปลกใจมากทำไมคนเนี่ยชอบซื้อหุ้น PE สูงๆ หรือความคาดหวังสูงๆ แล้วก็ถือจนเจอเหตุการณ์กำไรลดลง ไม่โตตามความคาดหวังทำให้ราคาหุ้นเนี่ยลง แต่กลับไม่ซื้อหุ้น Low PE ที่มีปันผลสูงให้ใช้ระหว่างรอ ยกตัวอย่างทิปเนาะสมัยเนี้เป็นทิป H นะครับเปลี่ยนเป็น Holding ในช่วงปี 2017 ทิปเนี่ยมี PE ประมาณสัก 10 เท่า ปันผลเนี่ยอยู่ที่ 4%ต่อมาเกิดอีเวนต์จ่ายปันผลหุ้นในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 จนในที่สุดเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นแล้วเกือบเท่าตัว มาถึงประเด็นที่ 4 หุ้น PE สูงๆอ่ะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งเกตไม่ชอบ เพราะว่าไม่เป็นไปตามหลักสามัญสำนึกที่เกตใช้ มาถึงประเด็นที่5เนาะคำถามของนักเรียนละมีคนถามว่าหลายคนเนี่ยทำการบ้านลงรายละเอียดเยอะมาก run Excel อลังการเกตทำแบบนั้นด้วยไหมเกตตอบก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าเกตไม่ได้ทำแบบนี้ เกตจะมองว่าภาพธุรกิจเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไง แล้วก็ดู valuation แต่ valuation ของเกตเนี่ยไม่ได้เวอร์วัง DCF run model คือแบบ low PE ไว้ก่อน แล้วก็ธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้ไหมปันผลเป็นยังไง จริง ๆ ตัวที่เกตถือเนี่ยมัน 5-6% 7% 10%ยังมีเลย มี growth ไหมถูก disrupt ไหมมีคู่แข่งเข้ามาไหมเกตบอกว่าสิ่งที่เกตทำอยู่ทุกวันนี้ก็มีความสุขพออยู่แล้ว ประเด็นที่ 6 วิธีคลายเครียดในชีวิตเป็นยังไงคำถามนี้น่าจะเหมาะกับภาวะตลาดแบบนี้ เกตแยกให้ฟังครับบอกว่าถ้าเป็นเรื่องงานเกิดจากลมฟ้าอากาศแก้ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยมันไป บางครั้งเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยเกตก็นอนไม่หลับเหมือนกัน เจอปัญหาบางอย่างนะครับวิธีแก้คือไปออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายเนี่ยมองว่าช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลาย ส่วนปัญหาเรื่องการลงทุนต้องไม่ลงทุนในจำนวนที่มากเกินไป สิ่งที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนในภายหลัง แล้วหุ้นที่เกตถือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น low PE มีปันผลมากกว่า 4%หุ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไรความหมายก็คือเอาเงินปันผลนั้นเนี่ยกลับมา reinvest สิ่งเนี้ยทำให้เกตเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์ black swan เลย ประเด็นที่ 7 เกตก็พูดถึงว่าหุ้นน่ะจริงๆแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงนะ เพราะว่าเกตก็เปลี่ยนชีวิตมาจากหุ้นนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คนรวยอย่างเดียว เกตเคยเจอคนที่มีพอร์ตเนี่ย4,000 ล้าน แล้วลงมาเหลือหลักร้อย น้องๆอ่ะต้องระวังเรื่องความเสี่ยงให้ดี เกตเนี่ยไม่เข้าใจเลยกับการที่คนอ่ะใช้ margin ในการ all in ชีวิตคนเราเนี่ยจะมีอะไรให้อยากรวยขนาดนั้น ประเด็นที่ 8ทำใจยังไงเวลาพอร์ตแดง ถ้ากรณีที่หุ้นคนอื่นขึ้น แต่หุ้นของตัวเราเนี่ยลง เราต้องกลับมาคิด ไอ้ที่เราคิดว่าหุ้นตัวเนี้ยเหมาะสมแล้วอ่ะเหมาะสมยังไงคำว่าถูกอ่ะถูกจริงไหม ถูกในแง่ไหน valuation ต่างๆเนี่ยต้องกลับมาตรวจใหม่เลย แต่สิ่งที่เกตเจอคือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยบางบริษัทเนี่ยลงมาเพราะเหตุการณ์เนี่ยกระทบชั่วคราวแต่ในภาวะตอนนี้ทุกคนน่ะเจอคล้าย ๆ กันก็คือตลาดมันลงหุ้นส่วนใหญ่มันลงอยู่แล้ว เกตก็บอกว่าก็เข้าใจได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคือโดนกันทั้งตลาด แล้วก็สำหรับตัวเกตเองเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยมันก็จะแดงอยู่แล้วประมาณ 8-10% ขั้นต่ำเพราะว่าถ้าเราดูเงี้ยเกรซก็เป็นคนที่ติดรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ใช่ไหมครับเวลาเขาซื้อทีก็ซื้อเยอะ ข้อที่ 9 ให้น้ำหนักยังไงกับผู้บริหาร business model แล้วก็งบการเงิน อันดับแรกเนาะดู PE ก่อน PE 40-50 เท่าเนี่ยเกรซไม่เอาเลย ไม่ดูเลยนะเสียเวลาเกรซใช้คำนี้เลย ไม่เชื่อว่าจะโตได้จริง และโตได้แบบยั่งยืน สิ่งที่เกรซจะดูต่อมาคืองบการเงิน แล้วก็มาดูความเป็นไปได้ของธุรกิจมีรายการแปลกๆไหมงบการเงิน งบดุลเป็นยังไง แล้วธุรกิจแข็งแกร่งพอไหมแล้วก็มาดูผู้บริหารผมว่า wording นี้ดีมากเลย เกรซบอกว่าบางคนบอกว่าซื้อเพราะผู้บริหารเก่ง เกรซบอกว่าแต่ดูให้ดีนะ เก่งแค่ไหนอะถ้าอยู่ในธุรกิจที่แย่หรือเป็นขาลง เช่นอะไร เช่น commodity เพราะเก่งแค่ไหนเนี่ยคุณไม่มีทางเหนือ demand supply ของทั้งโลกไปได้ถูกไหมครับ แล้วก็เวลาไป CV หรือ Company Visit เนี่ยนะครับผู้บริหารก็ดูเก่งให้guideline ดีหมด เกรซพูดติดตลกแบบนี้บอกว่าคงไม่มีใครเชิญเราไป แล้วบอกว่าธุรกิจตัวเองเนี่ยกำลังเจอปัญหาอย่ามาซื้อหุ้นเขา ที่นี่มาถึงไฮไลท์ครับ นั่นก็คือประสบการณ์การปั้นพอร์ตตอน 20 ล้านไป 500 ล้านนะครับ 20 ล้านแรกเนี่ยนะครับด้วยความที่เกรซเนี่ยนะครับอยู่ในตลาดมานานเนาะหลังต้มยำกุ้งก็จะเป็นช่วงประมาณเนี้ยปี 2000 ดัชนีก็อยู่ประมาณแบบต่ำพันในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ warrant ล้วนๆเลยบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแต่ทำไมสมัยเนี้ย warrant มันไม่เป็นแบบนั้น เหตุผลก็คือว่าตลาด TFEX Option DW หรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นต่างประเทศ DR ไม่มีนะครับกลุ่มของ Asset ที่เป็นหุ้นอย่างเดียวมันก็จะมีหุ้นแล้วก็ warrant เกรซเคยเสีย warrant ก่อน แล้วก็เสียเยอะด้วย แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็พยายามศึกษามีช่วงนึงที่เขาเล่าให้ฟังก็คือเขาสามารถที่จะจำ warrant ได้ทุกตัว warrant ที่พลิกชีวิตของเกรซเนี่ยก็คือชินวอชินคอร์ปอเรชั่นมันก็คืออินทัชนั่นเอง มาถึงในช่วงต่อมาครับตอน 20 ล้านไป 500เนี่ยเป็นยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงหลังน้ำท่วม 800 จุดนะครับแล้วขึ้นไป peak เลยก่อนถึงโควิดเนี่ยที่ประมาณ 1,800 จุด หุ้นที่เกรซได้ในช่วงนี้ตัวแรกเลยก็คือ JAS หุ้นเนี่ยลงจากประมาณสัก 9 บาท ไปอยู่ที่ประมาณสัก 2 บาทไปปลาย 3 บาท เหตุการณ์เข้าประมูลคลื่นความถี่ไงตอนนั้นไปแข่งเป็น 4 เจ้า แล้วก็มี JAS เนี่ยเข้ามาแข่งมา bid แข่งไม่จ่ายแล้วก็โดนค่าปรับไป ณตอนนั้นตอนที่ราคาลงไปเนี่ยหลายคนก็ยังกังวลพอบอกว่า JAS ไม่เอาปุ๊บเนี่ยแล้วจะโดนอะไรนอกจากค่าปรับโดนคดีความโดนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเกรซบอกว่าเกรซไปศึกษามาศึกษากฎหมายศึกษาข้อกำหนดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพบว่าไม่โดนแน่นอน ความมันของเรื่องนี้ในตอนนั้นก็คือเกรซขายหุ้นทุกตัว แล้วซื้อ JAS เกรซได้กำไรเยอะแล้วพอร์ตขยับขึ้นมาเรื่อยๆ หุ้นตัวต่อมานะครับเป็นโรงไฟฟ้าเนาะในช่วงที่ขยายกำลังการผลิตเนี่ยถ้าเป็นโรงที่เล็กขยายกำลังผลิตอย่างใหญ่เลย คือสมมุติว่าคุณอาจจะมีสัก 20 เมกแต่อยู่ดีๆคุณไปสร้างเนี่ย100 เมกแล้วก็จะเกิดค่าใช้จ่ายต่างๆ การออกแบบดอกเบี้ยจ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้งบขาดทุนหรือกำไรลดลง ราคาหุ้นก็จะลงนะเราสามารถเอาโมเดลเนี้ยไปลอกเลียนในการลงทุนได้ หุ้นตัวเนี้ยเคยลงไปประมาณสัก 2 บาท แต่พอหลังจากที่โรงไฟฟ้าเนี่ยเดินเครื่องจ่ายไฟ หุ้นตัวเนี้ยราคาเนี่ยขยับขึ้นไปถึง 7 บาทเขามองว่าหนึ่ง business model เนี่ยไม่แพ้ มีคู่ค้าเป็นภาครัฐก็รับซื้อทั้งหมด เกก็เลยสนใจบริษัทนี้แล้วก็มองว่าเป็นการกระทบชั่วคราวเนาะถ้ามันลงชั่วคราวเนี่ยอนาคตมันดีหรือเปล่า ถ้าอนาคตมันดีมันก็ลงทุนได้ มาถึงช่วงหลังโควิด ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าเหตุการณ์ตอนช่วงโควิดเนี่ยก็คือเกถือหุ้นอสังหาตัวหนึ่งปันผลสูง แต่เกตมองเห็นว่ามีหุ้นที่น่าสนใจกว่าอสังหาตัวนี้ สิ่งที่เกตทำก็คือทยอยขายหุ้นตัวนี้แต่ขายหมดไม่ได้เพราะว่าสภาพคล่องมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดรายใหญ่ออกของเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิด bid offer ไม่เยอะพอมันจะยิ่งซ้ำเติม สิ่งที่เกตทำก็คือก็ใช้เงินปันผลนี่แหละ เอามาสลับก่อนก็คือเอาเงินส่วนตัวตรงเนี้ยมาซื้อหุ้น แล้วก็ทยอยขายหุ้นที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยกลับออกมา โดยในรอบโควิดเนี่ยนะครับเกตเลือกซื้อหุ้นค้าปลีกขึ้นไป 8 เด้ง แต่ว่ามันก็มีอีเวนต์เป็น low PE เหมือนกัน แล้วก็มีอีเวนต์ก็คือว่าเขาไปซื้อหรือไป M&A ธุรกิจในเครือเข้ามา ช่วงที่เกิดโควิดไปแล้วมันก็จะมีแบบwork from home มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม demand ความต้องการอุปกรณ์พวกเนี้ยมันก็เพิ่มสูงขึ้น เกิดการ rebound เนาะแล้วก็เป็นรอบใหญ่เบ้อเริ่มเลยของหุ้นค้าปลีกตรงนี้ อีกบริษัทหนึ่งครับก็คือเป็นหุ้นเครื่องดื่ม คือเกสเนี่ยซื้อตรงที่ผมทำไข่ปลาไว้กำไรประมาณนัก4เท่า แล้วก็มีประกันเนี่ยตัวนี้ไม่มีกราฟ เพราะว่าเพิ่งจะมีการ tender ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ เปลี่ยน holding เหมือนกันแต่ว่าไม่มีกราฟละ เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะก็มองว่าในช่วงโควิดเนี่ยคนก็ไม่ค่อยได้ใช้รถ เพราะฉะนั้นการเคลมประกันการอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยก็จะไม่ค่อยมี เกสก็เลยสนใจมาถึงหุ้นตัวที่เกสเนี่ยนะครับถือเยอะที่สุดเลย มีมูลค่าสูงที่สุดในพอร์ตเกสก็หลายร้อยล้าน ผมจะเอาบทสัมภาษณ์ให้ดูเนาะที่สัมภาษณ์ในคอร์สผมถามว่าหุ้นที่พี่ซื้อเป็นเบอร์ต้นๆเลย ถ้าดูจากมูลค่าเนี่ยมันสูงมากเนี่ยพี่ซื้อด้วยเหตุผลอะไร เขาก็บอกว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเลวร้ายที่สุดสำหรับหุ้นตัวนี้แล้วถ้ามันเลวร้ายขนาดเนี้ยมันไม่ต้องพะวงกับงบแล้ว คือคำว่าเลวร้ายเนี่ยมันมีหลายอย่าง ถ้าเกิดเป็นการทุจริตเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันเลวร้ายแค่ราคาหุ้นเหมือนที่เกสบอกว่ามันกระทบชั่วคราวหรือมันแบบไม่ได้เป็นแบบนั้น คือวันข้างหน้ามันจะดีขึ้น ตัวธุรกิจอันนี้สำคัญที่สุด คือเกสบอกว่าหุ้นบริษัทเนี้ยมันไม่มีคู่แข่งไง มันมีอยู่จริงนะหุ้นในประเทศไทยที่บางตัวเนี่ยมันไม่มีคู่แข่ง มันมีหลายตัวแหละ แต่ว่าเราต้องไปดูว่าเพราะอะไรมันไร้คู่แข่ง เขาก็บอกว่าหุ้นตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับความมั่นคงของภาครัฐนะครับ มันทำให้คู่แข่งอ่ะเข้ามายาก แล้วก็เรื่องของผู้ถือหุ้นใหญ่ คือผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งเนี่ยมีเครดิต มีบารมี มีเขาเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือ เรื่องที่ 10 ครับ คืออยากจะฝากอะไรน้องๆ เก๊ก็บอกว่าจริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยนะครับ เราต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง อย่าซื้อตามใคร อย่าซื้อหุ้นที่ความคาดหวังสูงๆ ให้ลองใช้ PE แบบสามัญสำนึก บอกว่าคุณลองคิดดูว่ามีคนมาชวนคุณลงทุน แล้วบอกว่าผลตอบแทนปีละ 5% นะคุณเอาหรือเปล่า ถ้าคุณบอกคุณไม่เอา แล้วการที่คุณไปซื้อหุ้นที่ PE เกินกว่า 20 เท่าเนี่ยมันหมายความว่าอะไร คือเก๊เขากำลังเตือนไงว่าสามัญสำนึกที่ใช้อ่ะมันคืออะไร แล้วถ้าไม่เจอบริษัทที่ดีอ่ะไม่เจอที่ถูกใจ ไม่เจอโอกาสก็ปล่อยมันก็ไม่ต้องลงทุน เอาละมาถึงช่วงผมคอมเมนต์บ้าง ทีนี้คำว่า low PE เนาะอันนี้ผมเอาเนื้อหาสไลด์จากในคอร์ส low PE มาให้ทุกท่านดูเนาะสิ่งที่เกตบอกคืออะไรครับ PE ไม่เกิน 15 เท่าใช่ป่ะซึ่งผมเห็นด้วยนะ พอเรามาคิด earning yield earning yield ก็คือส่วนกลับของ PE ใช่ไหมก็คือการหาความคุ้มทุนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ 15 เท่าก็คือ 1 หาร 15 ได้ earning yield หรือผลตอบแทนเนี่ย 6.6%ต่อปี แล้วถ้า earning yield บวก dividend yield ถ้าเราสมมุติว่า dividend yield อยู่ที่ 3.5%ถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ที่ PE 15 เท่า dividend yield 3.5%เราจะได้ผลตอบแทนประมาณปีละ 10%ขึ้นไป แล้วก็มาดูอย่างทิปเนาะตอนทิปในปี 2017 เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ sideway sideway ก็เป็นช่วงที่เกสถือไว้ถือไว้ถือไว้เนี่ยนะครับแล้วอยู่ดีๆก็เกิดอะไรครับเกิดอีเวนต์ปันผลหุ้น1ต่อ1เลย มันเลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเปลี่ยน spread เลยคือหุ้นเนี่ยอยู่ดีๆก็พุ่งขึ้นแรงมากขึ้นไปประมาณละครึ่งหนึ่งได้ แล้วก็หุ้นตัวที่แบบความคาดหวังสูงๆเนาะร้านอาหารเนาะพอก่อนประกาศงบเนี่ยหุ้นมันก็อยู่ข้างบนเนาะแต่พอมันแค่แบบโตอ่อนๆไม่โตตามที่แบบไม่ว้าวตามที่นักลงทุนต้องการแค่นั้นอ่ะหุ้นลงครึ่งหนึ่งนะคือสมมติถ้าเกิดคุณซื้อหุ้นตัวนี้1ล้านบาทตอนนี้ถ้าคุณถือไว้คุณเหลือ5แสนผมเคยทำไลฟ์ไปแล้ววิธีดูความคาดหวังของหุ้นนะครับผมจะเอากลับมาอธิบายให้พวกเราฟังใหม่ว่าเวลาเราดูความคาดหวังของหุ้นเนี่ยวิธีการคำนวณเนี่ยว่าหุ้นที่แบบความคาดหวังสูงๆแล้วผิดหวังอ่ะทำไมราคามันลงได้มากกว่า 30% สมมุติว่า PE 40 เท่า EPS ปีแรกเนี่ย growth 20% นะกำไรเนี่ยโตเลยปีแรกเนี่ยโต 20% นะครับทุกคนเชื่อทุกคนคาดหวัง แต่พอปีที่2ถึง4เนี่ยก็ยังโตอยู่นะไม่ใช่ไม่โต Return หรือผลตอบแทนที่คุณได้เนี่ยบน PE 40 เท่าเนี่ยมันคือ 0.75 เท่าหรือ 75% พอไม่พอเนี่ยตลาดมันต้องปรับ PE ลงจาก 40 เท่าเนี่ยลงมาเทรดกันเหลือ 20 เท่า เปลี่ยนตัวแปรตรงเนี้ยที่วงกลมสีแดงเนี่ยจาก 40 เหลือ 20 คุณจะได้ return เพิ่มขึ้นเป็น 0.88 เท่าหรือ 88% บางคนบอกว่า invest in what you know ปีเตอร์ลินพูดเรื่องนี้ไว้ ผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยลงทุนในสิ่งที่คุณรู้ ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ อย่าลืมเรื่องหนึ่งครับ ลงทุนในสิ่งที่ปลอดภัย คุณเข้าใจ แต่ถ้ามันไม่ปลอดภัย มันก็ไม่มีความหมายหรือเปล่าครับ เวลาคุณผิดพลาด แล้วก็มาถึงช่วงนี้เนาะตอนนี้ผมก็มีคอร์สนะครับ ที่ชื่อ Low Hope Low PE หาหุ้นดีที่ยังไม่ดังบทสัมภาษณ์ของเกสเนี่ยก็อยู่ในคอร์สนี้เหมือนกันและนั่นคือเจ้าของพอร์ตนี้นั่นเองเนาะผมก็สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยนะมีถอดเทปให้ด้วยอีกตอนหนึ่งขยายความในมุมมองผมเอง เขาก็จะมาแชร์เนาะในมุมมองของการใช้ PE แบบสามัญสำนึก แล้วก็ทำยังไงให้ไม่โดน black swan แล้วก็ประสบการณ์การปั้นพอร์ต20 ล้านไป100 ล้าน และตอนที่100 ล้านไป 500 ล้าน มีหลาย ๆ เรื่องที่ผมไม่สามารถที่จะเล่าให้พวกเราฟังได้กลางไลฟ์เนาะอันนี้เป็นคอมเมนต์จากนักเรียน mindset และวินัยในการลงทุนแข็งแกร่งและสุดยอดมาก ส่วนตัวชอบตรงที่ไม่มีความคิดที่จะไปลงทุนตามกระแสเลยนะครับใช้สามัญสำนึกล้วนๆทำให้อยู่รอดปลอดภัยสำหรับวันนี้ใครที่ฟังวิดีโอแล้วก็สนใจที่จะเรียนคอร์ส Low Hope Low PE ผมจะอธิบายคอร์สให้ฟัง เราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้นะครับแม้ในภาวะที่ตลาดมันเป็นแบบนี้ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องของการใช้ PE ratio เพราะฉะนั้นในคอร์สนี้เนี่ยครับเราจะมาปลดปล่อยพลังของ PE ratio ไปด้วยกัน ที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้เนาะเป็นกรณีศึกษาในคอร์สเรียนของเราเพิ่มขึ้น 42% ภายใน 1 สัปดาห์เราไม่ได้มีแค่บริษัทเดียว อีก 4 บริษัทที่ผมมีการเล่าให้นักเรียนฟังไปนะครับเราก็จะเห็นว่าปรับตัวขึ้นสวนทางภาวะตลาดหรือว่าสวน SET Index บริษัทแรกบวกขึ้นไป 28% บริษัทต่อมาครับ 15% อีกบริษัทหนึ่งครับ 14% และบนศีรษะผมครับบวกขึ้นไป 12.3% เนาะผมจะมาเล่าให้เราฟังเนาะว่าผมใช้วิธีอะไรในการหาหุ้นเหล่านี้ แล้วก็จะมีวิธีการในการที่จะวิเคราะห์ยังไงคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่มปิดเป็น Facebook Group นะอยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะครับไม่มีการลบเนื้อหาออกฟังย้อนได้ฟังซ้ำได้ โดยในคอร์สนี้เนี่ยนะครับเราจะแบ่งหุ้นเนี่ยนะครับทั้งหมด 3 ประเภทมี low PE low hope แล้วก็ event driven จะเรียนผ่าน case study เนี่ย15 บริษัทด้วยกันนะอันนี้ให้ดูเนาะเป็น list หุ้น คือผมว่าทำการบ้านไว้เรียบร้อยละเอามาดูตัวอย่าง case study กันดีกว่า กลุ่มแรกเนาะ low PE อยู่ในช่วง 7-15 เท่า dividend yield เนี่ยนะครับมากกว่า 4%งบดุลเนี่ยแข็งแกร่งมีหนี้น้อยนะครับแล้วก็ growth ตามเงื่อนไขลองมาดูบริษัทแรกครับ รูปร่างหน้าตาของราคาเนี่ยเป็นแบบนี้ PE 9 เท่า dividend yield เนี่ย6%จาก payout เนี่ย 70%นะซึ่งบริษัทเนี้ยจริงๆแล้วขึ้นมา 12%แล้วนะ ระหว่างที่ผมไลฟ์มาเรื่อยๆเนี่ยในแต่ละสัปดาห์ สิ่งที่ผมชอบเขาก็คือหนี้สินของเขาเนี่ยน้อย และเป็นหนี้สินระยะยาวก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับน้อยมากแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆ ในขณะที่สิ่งที่โดดเด่นของเขาเนี่ยกลับเป็น ROE 25.9%และถ้าเกิดเราดูไปที่ DE ratio ครับ 0.88 เท่า และ ROE สูงๆเนี่ยมันก็จะต้องมาจากอะไรครับ 2 ตัวแปรหลักๆ ก็คือ net profit margin ที่สูงกับ asset turnover ที่สูง บริษัทนี้ PE 9 เท่า dividend yield เนี่ย 6%เนาะหนี้ระยะยาวเนี่ยแทบไม่มีคือลดลงมาจนเหลือแค่ 50 ล้าน ROE เนี่ยก็มีประสิทธิภาพ ตอนนี้ผมอธิบายในกลุ่มเนี่ยผมชอบมากที่ว่านะสินค้าของเขาเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็จุดแข็งของเขาก็คือสามารถที่จะมีของที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยได้ภายใน 24 ชั่วโมง ผมก็ให้ข้อสรุปว่าเราเนี่ยติดอยู่ 2 เรื่องที่เราจะต้องศึกษาต่อก็คือ 1 ผู้บริหารเราต้องไปดู skin in the game ความมี wealth หลัก เราไปดู intention ความสนใจในตัวบริษัทนี้ของเขา 2 ก็คือเราต้องไปศึกษาอุตสาหกรรม แล้วก็ปัจจัยบวก แต่ปัจจัยบวกนั้นเนี่ยจะต้องไม่รวมอยู่ในราคาหุ้นเนาะคอนเซปต์ของคอร์สเราเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราตอบ 2 เรื่องนี้ได้เนี่ยบริษัทเนี้ยเขา low PE อยู่แล้ว high dividend ด้วย จะเป็นบริษัทที่เราเนี่ยลงทุนได้และ ROE สูงอีกต่างหาก บริษัทต่อมา PE 13 เท่า dividend yield เนี่ย 4%จาก payout เนี่ย 40%ถ้าเรามาดูรายได้ของเขาเนี่ย top line เนี่ยโต แล้วกำไรก็เพิ่ม แต่สิ่งที่น่าสนใจของบริษัทนี้เนี่ยนะครับนั่นคือเรื่องของ CFI ครับกระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุน ถ้าเราไปสังเกตตรงนี้ เราจะพบว่าบริษัทนี้เนี่ยนะครับมี CFI ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้อยมากๆ ช่วงที่ผ่านการลงทุนมาเรียบร้อยแล้ว ตัวกำไรขั้นต้นของเขาแล้วก็ net profit margin เนี่ยนะครับตั้งแต่ Q2 2023 เนี่ยมีการกระโดดขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยนะครับผ่านช่วงการลงทุนมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในเฟสที่เรียกว่าเป็น harvest phase หรือการเก็บเกี่ยว และสิ่งที่ผมชอบในตัวบริษัทนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือบริษัทนี้ไม่มีบทวิเคราะห์ cover นั่นหมายความว่าอะไรบริษัทนี้ไม่ mass ครับนะฮะแล้วบริษัทนี้ก็ราคาขึ้นมา 15.28%เป็นที่เรียบร้อยละแล้วสรุปโปรไฟล์ของบริษัทนี้ครับ PE 13 เท่า Dividend Yield 4%จาก Payout 40% อยู่ในช่วง Harvest Phase แล้วก็ไม่มีบทวิเคราะห์ครับ เพราะฉะนั้นบริษัทนี้ไม่ mass เรามาถึงกลุ่ม Low Hope PE สูงได้ Dividend Yield น้อยมากๆ ไม่จ่ายก็ได้ คอร์สเนี่ยนะครับเราจะเรียนหุ้น HANA อยู่ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เราดูราคาของ HANA เป็นไงครับ ราคาดูน่ากลัวเนาะเราลองถามตัวเองว่าเราเห็นราคาอย่างเงี้ยเราถอดใจปะผู้คนส่วนใหญ่สำหรับหุ้นเนี้ยมุมมองที่เขามีอ่ะเขายังลุ้นกับบริษัทนี้อยู่ไหม ผมว่าส่วนใหญ่ไม่ลุ้นนะฮาน่าเนี่ยตรงตามสเปคหุ้น low hope เลย ราคาไหลลงตลอดทาง ไม่เห็นปัจจัยบวกเนาะไม่มีใครพูดถึงหุ้นตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องนี้กันว่า ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศเนาะเขาก็ไปทำโรงงานผลิตชิปนะซึ่งตอนนี้ได้อนุมัติจาก BOI เรียบร้อยแล้ว โดยโรงงานเนี้ยนะครับไปร่วมหุ้นกับปตทด้วยนะครับเพราะฉะนั้น key ของหุ้น low hope เนี่ยนะครับคือคนส่วนใหญ่ต้องถอดใจด้วยนะมาดูอีกบริษัทหนึ่งครับดูจากราคากราฟเป็นไงครับต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้ไม่เคยแจกเงินเลย คือเข้าตลาดมาแล้วก็ลงมาอย่างเดียวนะฮะนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมชอบมี PE 7 เท่านะ PBV เนี่ย 0.7 เท่า ตอนงบ 9 เดือนเนี่ยโตมากเลยพองบปีออกมาก็โตไปอีกนะเดี๋ยวเรามาเรียนตัวนี้กัน ส่วนกลุ่มสุดท้ายครับ Event Driven เนาะ PE เท่าไหร่ก็ได้ Dividend Yield เท่าไหร่ก็ได้มัน Event เนี่ยจะต้องไม่รวมอยู่ในราคาหุ้นนะครับ รอบนี้เราจะมาเรียนบริษัทนี้กัน บริษัทนี้นะครับมี Event อีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็น Event ที่เพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมจำนวน 3,000 ล้านหุ้น ในอัตราส่วน 1 ต่อ 5 ผมจะเรียกว่าเป็นการเพิ่มทุนที่กลับด้านมหาศาล การเพิ่มทุนแบบนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ความสนใจมากๆ เป็นอีเวนท์ที่จะนำมาซึ่งเหตุการณ์เปลี่ยนผู้บริหาร เปลี่ยนผู้ถือหุ้น และสุดท้ายนำมาซึ่งอะไรครับ การเปลี่ยนธุรกิจ ทีนี้คำถามต่อมาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรยังไม่รวมอยู่ในราคาหุ้น แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีวิธีดูยังไงครับ สิ่งที่จะทำให้เรารู้เรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับนั่นก็คือ investment tool นั่นเอง เราจะต้องมีเครื่องมือครับนะครับโดยเฉพาะในโซเชียลเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า social listening เป็นเครื่องมือในการช่วยหาสิ่งที่ยังไม่รวมอยู่ในราคาหุ้น โดยเครื่องมือเนี้ยนะครับก็จะรวบรวมความเห็นของผู้คน เราจะใช้แหล่งข้อมูลเนี่ยเพียงแหล่งเดียวที่รวบรวมเรื่องราวเหล่านี้ไว้ พูดง่ายๆคือเรากำลังจะส่องชาวบ้านนะครับ คนอื่นเนี่ยเขาคิดยังไงกับหุ้นตัวนั้น เขาคิดยังไงกับหุ้นตัวนี้นั่นเอง และเครื่องมือต่อมาครับเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบยอดขายทางอุตสาหกรรม ซึ่งเครื่องมือเนี้ยใช้ในการแก้ปัญหาว่าเวลาที่เราเข้าไปอ่านใน One Report หรือข้อมูลที่เราได้จากบริษัทเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่ใหญ่เกินไป อย่างกรณีของบริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทที่ทำมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ข้อมูลของอุตสาหกรรมที่เขาให้เรามาเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลของอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่สามารถที่จะสะท้อนภาพของอุตสาหกรรมมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดได้ แต่การใช้เครื่องมือตรงนี้ทำให้เราได้รู้ว่าอุตสาหกรรมของการผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีรายได้ในปี 64 96,000 ล้าน 65 77,000 ล้าน และปี 66 ครับสูงถึง 100,000 ล้านเลยนะครับ พอเรารู้ตัวเลขของอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับแล้วมาเปรียบเทียบกับยอดขายของบริษัทเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะรู้ Market Share ของบริษัทนั้นได้ สรุปนะครับในคอร์สนี้เนี่ยเราจะเรียนหลักการลงทุน Low PE Event Driven ต่อมาครับเราจะเรียน Case Study 15 บริษัท แล้วก็จะใช้ Investment Tool กัน และนอกจากนี้ครับผู้เรียนนะครับจะได้ไฟล์ PowerPoint แล้วก็ไฟล์ Excel คือเวลาผมสอนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ อัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วก็ทิ้งลิงก์ให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดสไลด์มันเป็นเหมือนธรรมเนียมของเราไปแล้วว่าคอร์สเรียนประจำปีของเราเนี่ยนะครับจะต้องมีมินิคอร์สโดยมินิคอร์สในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมี special guest ด้วยกัน 2 ท่าน ท่านแรกหลายคนได้ฟังเรื่องราวของเขาไปเรียบร้อยแล้ว คือต้องบอกว่าผมอิจฉาพวกคุณนะคือผมใช้เวลาเป็น 10 ปีนะกับการที่ผมจะได้ฟังนักลงทุนที่มีพอร์ตแบบไซส์เนี่ยแล้วก็แบบจะแบบมาเล่าให้เราฟังเลยว่าเขาปั้นพอร์ตมายังไงแบบมัน Full HD อ่ะมันแบบเหมือนเรานั่งอยู่ในเหตุการณ์เพราะเขาจะเล่าว่าแบบตอนนั้นเขาคิดอะไร เขาตัดสินใจอะไรทำไมเขาถึงซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับมันเป็นโอกาสที่ผมรอคอยมาเนิ่นนานเนาะแบบที่ผมจะได้รับโอกาสแบบนี้ในชีวิตนะครับในขณะที่พวกเราเนี่ยปุ๊บเป็นไงสมัครเรียนปุ๊บได้ฟังเลย และต่อมาครับ Special Guest ท่านที่ 2 ผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศอยู่บ้าง หุ้นที่ผมได้กำไรเยอะที่สุดในปีที่ผ่านมาคือเสี่ยวหมี่นั่นเองขึ้นไปประมาณนัก 3 เท่า เพราะฉะนั้นผมจึงเชิญ guest ของผมเป็นคนที่ผมพิจารณาแล้วว่ามีความสามารถนะครับในการลงทุนหุ้นต่างประเทศเนาะภายใต้คอนเซปต์ลงทุนรอบโลกจะมีด้วยกันหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม จีน ยุโรปรวมไปถึงอเมริกา คือเราจะหาหุ้นที่จะถือได้ 5-10 ปีนะยกตัวอย่างเนาะหุ้นที่พวกผมกำลังคุยกันอยู่ก็คืออย่างเช่น Miniso revenue หรือ top line นะครับโตปีละ 10%เนาะเป็นบริษัทที่น่าสนใจเนาะเพราะฉะนั้นในคอร์สนี้นะครับหนึ่งในบริษัทที่คุณจะได้ฟังจาก guest ก็คือ Miniso หากคุณเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานของการอ่านงบ หรือเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่านงบได้ยังไม่แข็งแรงก็ไม่เป็นไรนะครับในคอร์สนี้เนี่ยนะครับเรามีวิดีโอปรับพื้นฐานชื่อ 30 Day Project เนาะอ่านงบเป็นได้ใน 30 วันนะครับมีทั้งหมด 30 ตอนเนาะเป็นตอนสั้นๆ แต่ว่าเรียนรู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าสอนตั้งแต่ดาวน์โหลดงบการเงินเลยเพราะฉะนั้นสรุป outline เนาะของคอร์สเรานะครับ EP ที่1เนี่ยนะครับเราเรียน mindset แล้วก็เรียนเรื่อง margin of safety EP ที่ 2 เราเรียนเรื่องของการใช้ framework ว่า framework 24 ข้อเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง EP ที่ 3 ส่องชาวบ้านด้วย social listening EP ที่ 4 ครับวิชากราฟที่ควรมีติดตัวเป็นหน้าเทรดที่ผมเรียกว่า DBT EP ที่ 5 ครับ Bet Against Research EP ที่ 6 เครื่องมือดู Market Share EP ที่ 7 สัมภาษณ์ Special Guest และ EP ที่8ถึง20 ครับ คือตะลุยโจทย์ Case Study และสุดท้ายเราจบด้วยลงทุนรอบโลก แล้วนอกจากนี้ครับ ก็จะมีกลุ่มไลน์ถามตอบเนาะคุณสามารถที่จะส่งคำถามมาพูดคุยกับผมได้ หรือคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มได้นี่ให้ดูตัวอย่างนะครับเราก็คุยกันตลอดนะคุยมีเรื่องคุยกันแทบทุกวัน และท่านที่สงสัยว่าสมัครตอนนี้ยังทันไหมก็ต้องบอกว่าผมได้ทำการอัดวิดีโอนะครับสิ่งที่พูดคุยกันในกลุ่มไลน์ตั้งแต่วันแรกที่ตั้งห้อง ท่านสามารถที่จะรับรู้เรื่องราวตั้งแต่ตั้งห้องขึ้นมาได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ Early Bird อยู่ที่ 7,900 บาทสำหรับท่านที่ฟังไลฟ์นี้ จริงผมลืมปรับราคานะ ผมไลฟ์มา 3 ครั้งแล้ว จริงๆผมต้องปรับราคาขึ้นแล้ว แต่วันนี้ผมไม่ได้ปรับราคา ไม่เป็นไร ก็ถือว่ายกประโยชน์ให้ผู้ฟังไป แต่หลังจากนี้จะมีการปรับราคาขึ้นเนาะใครที่เคยเรียนกับผมก็จะรู้แล้วว่าผมมีการปรับราคาขึ้น แล้วผมเป็นคนที่กล้าปรับราคา หลังจากนี้จะขึ้นเป็น 8,900 เพราะ 8,900 เนี่ยราคาสุดท้ายเนี่ยจะไปจบที่ 12,900 บาท 7,900 บาทเนี่ยคุณได้อะไรบ้าง คุณได้เรียนคอร์ส Low Hope Low PE คุณได้มินิคอร์สลงทุนรอบโลก คุณได้ฟัง Special Guest เนาะการใช้ PE แบบสามัญสำนึก ถ้าเกิดคุณไม่มีพื้นฐานในการอ่านงบครับ แล้วก็มีการปรับพื้นฐานอ่านงบการเงินที่ชื่อว่า 30 Day Project ให้ 3 อย่างเนี้ยเป็นคอร์สแถมนะครับ เราไม่ได้คิดมูลค่าคุณเพิ่ม สรุปก็คือสมัครคอร์สเนี้ยคุณได้เรียน Low Hope Low PE กับผม ได้ฟัง Special Guest การใช้ PE แบบสามัญสำนึก แล้วก็ได้เรียนกับ guest อีกท่านหนึ่งนะครับ ลงทุนรอบโลก เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย7ตอนแล้วนะ เรากำลังเรียนตอนที่ 8 กันนะครับ เดี๋ยวจะเข้า Case Study แล้ว ถ้าคุณสมัครแล้วเนี่ย คุณสามารถเข้ามาเรียนได้เลย ตอนนี้ผมก็ใส่ลิงก์ไว้ในสารบัญเรียบร้อยแล้ว สมัครได้ที่ไหน สมัครได้ที่ Line OA ครับ @sos2021 ครับ ก็แคปหน้าจอนี้ไปก็ได้นะ คุณจะได้สแกน QR code นะ แคปหน้าจอนี้ได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่อยากแคปหน้าจอก็ไม่เป็นไร คุณก็แอดไลน์เอาตามวิธีนี้เลยนะครับ ก็ไปที่รูปไลน์เนาะ แล้วก็ไปหน้าช่องที่เรียกว่าหน้าหลัก จากนั้นนะครับ กดที่รูปเครื่องหมายบวกที่เป็นตัวคน แล้วก็จะเข้ามาหน้าค้นหาเพื่อน แล้วคุณก็พิมพ์ครับ @sos2021 อย่าลืมเติม at นะครับไลน์ที่สมัครเรียนของเราเนี่ยนะครับ ชื่อว่าอ่านงบเป็นได้ใน 30 วัน หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณพิมพ์มาว่า low PE เดี๋ยวน้องแอดมินเนี่ยนะครับเขาจะมาอำนวยความสะดวกนะนี่เป็นตัวอย่างเนาะพอคุณสนใจใช่ไหมคุณก็พิมพ์มาว่า low PE นะเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะตอบคุณกลับไป ก่อนจากกันเนาะความรู้มีถูกมีแพงนะครับ แต่ความไม่รู้เนี่ยทำให้ต้องจ่ายแพงกว่าเสมอในทุกกรณี แล้วก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าจะได้พบทุกท่านนะครับ ในคอร์ส Low Hope Low PE หาหุ้นดีที่ยังไม่ดังนะครับ ใครสนใจที่สมัครก็พิมพ์มาได้นะครับ พิมพ์ว่า Low PE เนาะเดี๋ยวแอดมินเขาจะเข้ามาตอบนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ